สวัสดีครับ ผมสัญชัยนะครับจากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับกับบ้านสไตล์ Nordic House นะครับเป็นบ้านตัว L มาจัดส่งไว้2หลังนะครับรายละเอียดตัวบ้านก็โครงสร้างตัวบ้านเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับไม่มีสนิมเลย ฝาผนังภายนอกและในเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดนะครับ ภายนอกเนี่ยก็จะเป็นไม้ฝาเชอร่านะฮะที่เข้าใจกันง่ายๆนะครับวัสดุหลังคาก็เป็นหลังคา Single Roof นะครับ พร้อมระบบไฟฟ้าภายในนะครับมีตู้คอน sumer กันดูดกันช็อตนะครับ สุขภัณฑ์ห้องน้ำก็เป็นของ American Standard นะครับทั้ง2หลังเลย รายละเอียดตัวบ้านก็จะมีเป็นห้องรับแขกนะครับก็จะมี1ห้องรับแขก1ห้องนอนนะครับ มีอีก1ห้องน้ำนะฮะพร้อมสุขภัณฑ์มีห้องใต้หลังคาแล้วก็จะมีดาดฟ้าข้างบนนะครับ การปูพื้นก็จะใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์ขนาด 16 มิลวางก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะปูทับด้วย แผ่นพื้นลามิเนตนะครับ ตัวงานก็จะมีการตกแต่งไม้จริงเข้าไปผสมด้วยนะฮะหน้าต่างกลมไม้จริงนะครับบานประตูไม้จริงวงกบ ต่างๆนะครับฝาผนัง ก็จะเอาไม้จริงนะครับเป็นพวกไม้เนื้อแข็งเนี่ยมาตกแต่งไม่ให้บ้านมันดูแข็งเกินไปนะครับ ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมก็ใช้มาตรฐานนะครับอลูมิเนียมหนา 1.2 นะฮะ เนี่ยครับพื้นลามิเนตให้อารมณ์ผิวสัมผัสเนี่ยเวลาเราเดินแล้วเรารู้สึกได้เลยนะว่ามันจะเหมือนไม้จริงเลย ห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ปูกระเบื้องฝาผนังเนี่ยจนถึงฝ้าเพดานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าชักโครกต่างๆเนี่ยจะเป็นของ American Standard ภายในก็จากพื้นถึงฝ้าเพดานนะคะ3เมตรกว่าเลย ประมาณ3เมตร60ถึง3เมตร70เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาคุยกับผมได้นะฮะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะฮะหรืออยากจะมาดูงานจริงผมอยู่จังหวัดอยุธยานะครับปักหมุดใน Google Map มาได้เลยครับว่าร้านจรรยาค้าไม้ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ